พระคาถาเจริญลาภสิบทัศของหลวงพ่อกวย พระคาถานี้มีพระพุทธคุณในด้านโชคลาภเมตตากรุณาพร้อมทั้งปัญญาบารมีจะเข้ามาการค้าการขายจะเจริญรุ่งเรืองดี ตั้งนะโมสามจบแล้วบริกรรมพระคาถาว่า ทะสะทิสาภาวนาภวันตุเม ทะสะทิสาปัญญาภวันตุเม ทะสะทิสาปารมีภวันตุเม ทะสะทิสาลาภภวันตุเม ทะสะทิสาโชคะมะนังภวันตุเม ทะสะทิสาธนะภวันตุเม ทะสะทิสามหาละโภภวันตุเม ทะสะทิสามหาเศรษฐีภวันตุเม ทะสะทิสามหาชนังภวันตุเม ทะสะทิสาอาลาทมานังภวันตุเม ลาภปารมีพามามะนังภวันตุเม โหตุทุกโศกโรคภัยวินาศสันตุเม พระคาถาเจริญลาภสิบทัศนี้ให้สวดทุกวัน สวดเที่ยวเดียวก็ได้หรือสวดตามกำลังวันก็ดี หากสวดได้วันละร้อยแปดจบก็ยิ่งดีมาก โชคลาภความเมตตากรุณาพร้อมปัญญาปารมีจะเข้ามา การค้าการขายจะเจริญรุ่งเรือง ท่องและจดจำทุกวันจะมีพระพุทธคุณดีนักแล